วันนี้นะคะพิมพ์มี5สิ่งนะคะ ที่เราเนี่ย ปฏิบัตินะคะเวลาที่เรา เรียน เวลาที่เราเข้าเรียนนะคะออนไลน์เนี่ยเรามีวิธีการปฏิบัติยังไงเรามีวิธีการปฏิบัติยังไงนะคะวันนี้นะคะเดี๋ยวพิมพ์มาบอกนะคะว่าเราเนี่ยจะมีการ เข้าเรียนมีการ ปฏิบัติตัวยังไงก่อนที่เราจะเข้าเรียนนะคะใครหลายๆคนนะทักมาเนี่ยบอกว่าอยากเรียนจังเลยอยากจังเลย แต่พอ ให้เรียนจริงๆแล้วอ่ะ พอให้เรียนจริงๆแล้วเนี่ยคือไม่มีสิ่งนี้เลยไม่มีสิ่งนี้เลยนะคะวันนี้นะคะเดี๋ยวพิมพ์จะมาบอกนะคะว่ามัน เป็นยังไงทำไมถึงเป็นแบบนี้ทำไมถึงแบบว่า เขาไม่เรียนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่พิมพ์จะบอกเลยนะว่า5สิ่งนี้ให้คนปฏิบัตินะปฏิบัติ การที่เราจะ เรียนรู้ ทุกคน การที่เราจะเรียนรู้การที่เราจะ <laughs> สวัสดีค่ะ ประกาศน้อยสวัสดีค่ะพี่หยวกนะคะก็เข้ามาแล้วนะคะสวัสดีด้วยนะคะวันนี้มาดึกมาไม่หรอกปกตินั่นแหละปกตินั่นแหละก็ มาทุกคนคุยทุกคนนะคะก็วันนี้เอา5เทคนิคนะคะมาบอกกับทุกคนนะคะวันนี้ ถ้าเรียนแล้วไม่เอาไปลงมือทำถ้าเรียนแล้วไม่ทำ ก็เท่านั้นเลยนะคะไม่ก็เท่านั้นเลยนะคะจริงๆพิมจะบอกเลยว่าโอ้ย5สิ่งนี้มีอะไรบ้าง ใครหลายๆคนอาจจะรู้แล้วหรือว่าใครอาจจะยังไม่รู้นะเดี๋ยววันนี้บอกเลยค่ะบอกกันเลยนะคะข้อแรก การที่เราเข้าไปเรียนออนไลน์ด้วยสิ่งหนึ่งสิ่งแรกเลยเนี่ยก็คือห้ามอ้างเลยนะว่าเราเนี่ยไม่มีเวลา การที่เราจะไปเรียนรู้สมมติว่า เราแลกแล้วฉันเนี่ยแลกและฉันยอมที่จะแลกฉันยอมที่จะ เอาเวลาตรงเนี้ย เข้าไปสมัครเรียน เข้าไปสมัครเรียนเข้าไปเรียนไม่ว่าจะเป็นคอร์สฟรีหรือว่าคอร์สเสียตังค์หรือว่าคอร์สอะไรต่างๆนะคะ พิมจะบอกเลยว่าอย่าอ้างว่าตัวเองไม่มีเวลาอย่าอ้างว่ามันเหนื่อยไม่มีเวลาฉันไม่มีเวลาทำหรอกนะทุกคนความสำเร็จอ่ะมันขึ้นอยู่ที่ตัวเราถ้าวันใดวันหนึ่งเนี่ยที่เราอ้างว่าเราไม่มีเวลาที่จะทำมันหรอกเนี่ย วันนั้นน่ะ คุณจะไม่มีวันที่จะประสบความสำเร็จได้เลยจริงๆอันนี้พิมบอกไว้เลยนะบอกไว้เลยว่าจะไม่มี ทางสำเร็จได้อย่างแน่นอน ไม่มีเวลาอย่าอ้างอย่านู่นนี่นั่น อุ๊ยพี่ไม่มีเวลาหรอกพี่ ไม่มีเวลาไปเรียนหรอก พี่ไม่มีเวลาไปลงมือทำหรอก อย่างแต่งรูปภาพอย่างเงี้ยครูในครูสอนแล้วใครหลายแล้วครูโค้ชสอนมาแล้วแต่ไม่เอาไปลงมือทำแล้วอ้างว่าไม่มีเวลาก็สูญเปล่านะคะก็สูญเปล่าเลยสูญเปล่าเลยประโยชน์มันมียังขึ้นมาเลยนะคะคืออันนั้นข้อที่หนึ่งนะข้อที่สอง อันเนี้ยถ้าเกิดว่าเราลงมือทำจริงๆแล้วอะค่ะทุกคน มันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดหรอกถ้าเราทำแล้วอะ เราต้องลงมือทำก่อนนะอย่าพูดว่ามันยากมันทำไม่ได้หรอก โค้ชพิมพ์ทำไม่ได้หรอกค่ะมันยากเกินไปสำหรับพี่บางคนบอกว่าพี่แก่แล้วพี่ทำไม่ได้หรอกค่ะ นะการเรียนออนไลน์นะคะพิมพ์จะบอกเลยว่ามีป้าคนหนึ่งเนาะ ที่พิมพ์รู้จักนะเขาเนี่ยอายุ61ปีแล้วนะ61ปีแล้วแต่เขาทำออนไลน์ได้ แคปหน้าจอยังแคปไม่เป็นเลยแต่เขาลงมือทำจริงๆ เขาลงมือทำจริงๆเขาตั้งใจที่จะทำจริงๆนะแล้วเขาเนี่ยก็ เข้าไปทำจริงๆแล้วเขาก็เริ่มแบบว่าทำได้ทำได้นะคะอย่าบอกว่ามันยากนะทุกคนนะ ทุกคนมีศักยภาพในตัวเองมากพอนะแล้วก็ลงมือทำอย่าพูดว่ามันยากที่จริงมันไม่ได้ยากหรอกถ้าลองลงมือทำจริงๆโอเคไหม พอมีข้อที่1ข้อที่2แล้วเนี่ย ข้อที่3อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ สำคัญมากๆเลยคือเราเนี่ยอย่าล้มเลิกความตั้งใจของเรา พี่บอกเลยอย่าล้มเลิกความตั้งใจของเราถ้าเราตั้งเป้าไว้ว่าฉันจะทำสิ่งนี้ ฉันจะมีสิ่งนี้นะคะ อย่าล้มเลิกเด็ดขาดนะอย่าล้มเลิกเด็ดขาดนะคะอย่ามีข้ออ้างใช่ใช่ใช่เลยค่ะอย่าบ่นอย่าแบบว่าอย่าบ่นว่ามันยากอย่าบ่นว่านู่นนี่นั่นนะแล้วก็ข้อที่3ก็คือ อย่าล้มเลิก อย่าล้มเลิกโดยเด็ดขาดนะคะ นะอย่าล้มเลิกเพราะว่า ทุกคนน่ะพิมพ์เชื่อว่าทุกคนมีเป้าหมายของตัวเองนะมีเป้าหมายของตัวเองในแต่ละวันในแต่ละชีวิตประจำวันของเราเนี่ยนะทุกคนมีเป้าหมายของทุกคนอยู่แล้วว่าจะไปให้ถึงฝันจะไปให้ถึงฝั่งให้ได้ นะคะทุกคนมีความฝันแล้วก็ เนาะถึงไหนแล้วคะถึงไหนแล้วอ่ะข้อที่1เนาะ ห้ามอ้างว่าไม่มีเวลาข้อที่2ก็คืออย่าบ่นว่ามันยากนะอย่าบ่นว่ามันยากลำบากเหนื่อย อย่าบ่นนะแล้วก็ข้อที่3ก็คือห้ามล้มเลิก ห้ามล้มเลิกข้อนี้สำคัญมากๆเลยถ้าเราทำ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 แล้วเนี่ย ห้ามล้มเลิกโดยเด็ดขาดนะห้ามล้มเลิกโดยเด็ดขาดนะคะหลายๆคนเนี่ยพอทำไปแล้วเนี่ยเจออุปสรรค เจออุปสรรคเจอ อีหยังมากมายเลย นะพิมจะบอกเลยว่าอุปสรรคมันจะเข้ามาท้าทายเฮาอยู่ตลอดเวลาเลย สวัสดีค่ะพี่ขวัญตาใช่ไหมคะพี่ขวัญตาพันแสนล้านนะคะสวัสดีด้วยนะคะ นะคะก็พิมจะบอกเลยว่าการที่เราล้มเลิกเนี่ยอุปสรรคเนี่ยนะมันจะเข้ามาท้าทายเราอยู่ตลอดเลยจริงๆอันเนี้ยพิมบอกเลยว่าจะเข้ามาท้าทายเราตลอดแล้วก็ หลายๆคนที่ล้มเลิกนะ หนึ่งเลยคือ เราไม่ได้มี คนคนนั้นอะไม่คิดว่าตัวเองมีเป้าหมายไม่ตั้งเป้าหมายกับตัวเองแล้วมันจะไปไม่ถึงฝั่งไม่ถึงฝันที่ตัวเองตั้งใจไว้อะ อุปสรรคมันจะเข้ามาท้าทายมันจะเข้ามา พิสูจน์ ว่าเราเนี่ย ทำจริงๆไหม ว่าเราเนี่ยตั้งใจที่จะทำจริงๆไหมตั้งใจที่จะเรียนออนไลน์จริงๆหรือเปล่านะคะมันจะเข้ามาท้าทายเราเลยนะคะส่วนข้อที่3ไปแล้วเนาะห้ามล้มเลิกข้อที่4นะคะสงสัยอะไรเนี่ยนะคะในการทำธุรกิจออนไลน์ในการเรียนออนไลน์เนี่ยนะคะให้ถามนะคะให้หาโค้ชหาครูนะคะแล้วก็ถามนะคะฟังถามแล้วก็ลงมือทำ นะคะลงมือทำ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  เฮ็ดไปโลดทำไปเลยพอทำเสร็จแล้วเนี่ย มาดูกันว่ามันมีผลลัพธ์ยังไง ผลลัพธ์มันออกมายังไง มันดีไหมผลลัพธ์มันเป็นยังไงบ้างเนาะ นั่นแหละ หลายๆคนเนี่ยคือถามพิมพ์มาแบบเยอะมากๆเลยว่าลงมือทำแล้วอะค่ะแต่มันก็ยังไม่เห็นผลเลยค่ะ คุณทำมากพอหรือยังอะ คุณทำมันมากพอหรือยังอะ คุณเรียนมากพอหรือยังอะ คุณสร้างเพจเนี่ย คุณกดคำว่าสร้างหรือยัง เนาะคุณกดคำว่าสร้างหรือยังคุณกดคำว่าคุณจะเริ่มทำหรือยัง เนาะถ้าเกิดว่ายังให้คุณรีบกลับไปทำนะรีบกลับไปทำเลยนะครูโค้ชมีให้คุณเห็นให้คุณดูให้คุณปรึกษาเลยนะคะปรึกษาเลยนะคะข้อที่5เนี่ยสำคัญมากๆเลยมีข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4แล้วเนี่ย พิมพ์บอกเลยว่าข้อ5เนี่ยโคตรสำคัญอะ จริงๆสำคัญมากๆเลย นะคะข้อเนี้ยคือ เราเนี่ยต้องรับผิดชอบตัวเองนะ รับผิดชอบตัวเองเข้าเรียนก็ต้อง ตั้งใจเข้าเรียนเรียนแล้วก็ลงมือทำนะคะรับผิดชอบตัวเองใน การที่เรา ตัดสินใจที่จะทำอะไรสักหนึ่งอย่างแล้วเนี่ยค่ะทุกคนพิมเชื่อ ทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาดูพิมพ์นะคะพิมเชื่อทุกคนเลยว่า มันต้องทำได้มันต้องสำเร็จแน่นอนนะคะเพียงแค่เราเนี่ยรับผิดชอบในตนเองมีความรับผิดชอบในตนเองตัดสินใจที่จะทำแล้วก็ลงมือทำแบบจริงๆจังๆนะคะ เรียนออนไลน์ไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดเลยนะคะเรียนออนไลน์นี่ง่ายนิดเดียวนะคะง่ายนิดเดียวเลยนะคะขอแค่ตั้งใจที่จะเรียนจริงๆนะคะตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นนะคะ อุปสรรคมันก็มีกันทั้งนั้นเลยค่ะ บางคนเนาะเข้าเรียนไม่ได้เลยค่ะโค้ชรหัสหนูพิมพ์ไม่ถูกนู่นนี่นั่นเข้าไปแล้วภาพไม่ชัดนู่นนี่นั่น หลายอย่างมากๆคุณก็แก้ไขสิคะไม่ได้ก็ถามโค้ชถามครู ไม่ได้ก็ถามอาจารย์เขาว่าเนี่ยเข้าไม่ได้ค่ะเข้าเรียนไม่ได้นะคะขณะที่คุณเข้าเรียนเนี่ยคุณยังทำไม่ได้เลยอะแล้วคุณจะทำอะไรต่อไปได้อีก วันนี้ขอพูดแรงๆนิดนึงนะ พิมพ์เจอหลายคนมากเลยเนี่ยทักมาบอกว่าโค้ชพิมพ์วันนี้มีเรียนไหมคะ ทั้งนั้นที่โค้ชพิมพ์บอกไว้ว่าวันนี้มีเรียนนะคะเรียนนะคะเลขห้องเลขตรงนี้นี้นี้นะคะวิธีการเข้าเรียนนะคะแบบนี้เลยนะคะแต่พอถึงเวลาเรียนนะคะทุกคน เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ ไม่ได้สนใจเลยนะคะไม่ได้สนใจเลยนะคะเราเนี่ยตัดสินใจแล้วเนี่ยว่าเราอยากจะเรียนรู้เพื่อเอาไปพัฒนาตนเองเอาไปสร้างยอดขายของตัวเองนะคะให้ทุกคนต้องรับผิดชอบนะคะรับผิดชอบในตนเองด้วยนะคะรับผิดชอบในตนเองด้วยนะคะ นะคะวันนี้ไม่ได้เป็นการที่จะแบบว่าออกมาแบบพูดให้กับทุกคนแบบ นู่นนี่นั่นไม่ดีนะคะแต่ว่าคือโค้ชพิมพ์อะตั้งใจว่าอยากจะปั้นให้ทุกคนนะคะ ได้ เรียนออนไลน์แล้วก็เอาไปใช้ในชีวิตจริงของตัวเองได้จริงๆนะคะก็เลยอยากจะแบบว่าออกมาพูดว่าสิ่งไหนที่เราเนี่ย ไม่เคยทำเนาะไม่เคยทำแล้วทำแล้วมันยังยากมันยังไม่ได้อยู่อะไรเงี้ยให้เอา5ข้อนี้นะคะลองนะคะลองไปใช้ดูนะคะลองไปใช้ดูนะพิมพ์รับรองเลยว่าพอทุกคนเนี่ยได้ใช้5ข้อเนี้ยแล้วทุกคนจะเป็นนักเรียนออนไลน์นะคะนักทำออนไลน์นะคะที่เก่งที่สุดเลยคนหนึ่งเลยนะคะ ฝากไว้เท่านี้นะคะทุกคนตั้งใจนะ อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอยแล้วก็อย่าเพิ่งล้มเลิก นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะเรียนออนไลน์ง่ายนิดเดียวนะขอแค่ทุกคนตั้งใจจริงๆนะคะโอเควันนี้ก็เรานะคะมาส่งกันเข้านอนกันดีกว่านะคะทุกคนนะคะแล้วก็ฝันดีนะคะราตรีสวัสดิ์นะคะเดี๋ยววันนี้นะคะโค้ชพิมพ์จะ ให้บทความนะคะบทความเป็นลิงก์นะคะให้เอาไปฟังกันแบบฟรีๆเลยนะคะ1บทความนะคะก็ใต้โพสต์นี้เลยนะคะเดี๋ยวพิมพ์ส่งให้นะคะความสำเร็จอยู่ที่ตัวเรานะคะโอเคส่วนวันนี้นะคะไปแล้วนะคะฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย